นี่ เดินไปรับพี่สาวหน่อย
Oh my God, you beautiful.
You know, darling, how are you? พี่มัมอยากนั่งคู่กับฮาร์ทหรือคู่กับผมครับ
ทั้งสองคนค่ะ เขาจะนั่งยังไงสองคนพร้อมกัน
ผมต้องนั่งตรงนี้ด้วย
อ่ะ
พี่มัมนั่งกับผมก็ได้
อันนี้พี่หม่ำนั่งกับผมก่อนนะ You sit with me first เลยเดี๋ยวค่อยไป sit กับตะเบิร์ด
I want to sit with him first.
โอ้
นี่พี่หม่ำถึงผมจะเตี้ยแต่ก็ทำให้พี่เพลียได้นะ
งั้นพี่อยากเคลียร์แล้ว
พี่มัม พี่มัมตรงกลางก็ได้นะ
พี่หม่ำสวยจังเลยอ่ะ
ท้อง
beautiful ท้องอ้าวเลิกท้องได้ด้วยพี่หม่ำเนี่ย
ท้องได้ด้วย
อยากจะถามพี่มัมและให้พี่มัมเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังว่าในปีนั้นที่ผม
ว่า
จริงๆแล้วผมไม่ได้เสียงเงี้ยตอนนั้นบอกพี่มัมครับตอนนั้นน่ะที่ผมกับฮาร์ทมาอยู่เมืองไทยอะครับ ตอนนั้นพี่ เป็นเป็นศิลปินไอซ์ปอตเลย
อืม
นานหรือยังครับ เสียงผมจะติ๋มๆหน่อยให้ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่มัม
เขาสองคนเนี่ย ขี้กลัว ไม่ชินกับกระเทยไทย เขาดิฉัน เมื่อก่อนเขาไม่กล้านั่งใกล้ดิฉันอย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนเขาจะนั่งห่างกันประมาณ คนละสามเมตร ดิฉันบอกดิฉันฉีดยาแล้วไม่ต้องกลัว
ไม่จริงนั่งรถตู้ไปอุดรเนี่ยยังนั่งติดกันอย่างนี้เลย
ครั้งแรกที่บริษัทคุณไม่กล้านั่งใกล้ดิฉัน จนกระทั่งเราได้ สัมผัส เขาก็เริ่มชิน กับรสสัมผัสของดิฉัน ทำให้เราไปคอนเสิร์ตเราก็ต้องนั่งรถตู้ไปด้วยกัน ดิฉันตื่นเต้นมากที่จะมีผัวเป็นลูกครึ่ง
คือคนนู้นไม่ครึ่งไหนเนี่ย
รู้ได้ไงผมลูกครึ่ง
ครึ่งล่างครึ่งบนเป็นจีนครึ่งล่างเป็นนิโกร
โอ้โห
ขอบคุณพี่มามาก
ดิฉันขายของให้เขา
ผมขออนุญาตที่ เล่าเรื่องเล่าเรื่องจริงนะครับผม
ดิฉันพูดตั้งแต่ต้นเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะคะ
แต่อันนี้เรื่องจริงๆนะ
คุณหาว่าดิฉัน
กูชอบกูชอบครึ่งบนจีนครึ่งล่างนิโกร
ไม่ได้หาว่าดิฉันตอแหลเหรอ
ไม่ต้องแล้ว
ดิฉันไม่ตอแหลค่ะ
จะ จะจะ
อยู่มาจนป่านนี้จะตอแหลไม่ได้แล้ว
พี่มัมจำได้ไหมฮะว่า
จำไม่ได้
ผม ผมจะเล่าให้ผมจะเล่าให้พี่มัมฟัง จริงๆแล้วฮาร์ทเนี่ยเขาจำผิดตอนนั้นผมจำได้ผมนั่งอยู่บนเครื่องบินกับพี่เรากำลังบินไปที่หาดใหญ่
ไปลอนดอน
นี่หาดใหญ่พี่
ก็นั่นก็ไปลอนดอนก็นี่ก็ไปลอนดอนไปหาดใหญ่ใช
หาดให่ญ่แต่พี่มัมเนี่ยนะฮะนั่งอยู่ข้างผม แล้วพี่มัมก็บอกว่า Bird Bird you know you know I I cut already
Cut already ภาษาเร็วมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
cut already
เดี๋ยวมึง มึงมึงหมายความว่าไงว่าคัดเนี่ย
I don't know คือพอเธอพูดอย่างนั้นน่ะเราก็แบบเออ
ก็คิดคิดว่าพี่ตัดผมแล้วอย่างนี้เหรอ
เออ ไม่รู้พี่ใช่
ไอ้นั่นก็ไม่เรียกตัดเขาเรียกเล็ม
ไอ้ เหรอ เออ
ไอ้เบิร์ดมันภาษาไทยมันไม่แข็ง
ไม่ไม่ได้เลย
มันมันไม่เออมัน
อ่อนแอ
ใช่แต่ที่มันมากเลยก็คือแบบว่าผมก็บอกโอ้
อ่อนแอเออมันไม่รู้
ครับครับพี่ใช่ไหมล่ะโอ้ you know you want to try
ดิฉันก็
you want to try
อยาก ก็อยากจะให้ประสบการณ์กับเขาเท่านั้นเอง
You want to try ผมก็แบบเออเออไม่
เฮ้ยถ้าที่กูจำได้มึงไม่ได้ปฏิเสธหรือไม่ได้ตอบรับมึงเฉยๆจนกระทั่งพี่มัมเนี่ยเขาถามต่อเออ
เออ เออ พี่มาบอกว่าโอ้โอ้เขาดูคงกลัวพี่แบบตกใจโอ้ no no แล้วอยู่ในแบบคือวงดนตรีละครเนี่ยอยู่
มี
เดี๋ยว
พี่ลังเอ่อ
อ่ะ
พี่วุฒิพี่อะไร
เดี๋ยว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 ขอย้ายไปนั่งตรงนู้นบ้าง อ่ะเล่าต่อ
เพราะฉะนั้นในจังหวะที่บนเครื่องบินเนี่ยก็นั่งอยู่บนเครื่องบิน
ไม่เอาดีกว่าเอาทางนี้ดีกว่า
พี่นี่ก็ผมก็เลยจะปล่อยมุก แต่เรื่องจริงฮะพี่มัมเองเนี่ยก็บอกว่า
จาก
คือตอนนั้นเราไม่ได้ไปกันแค่สามคนใช่ไหม
ไม่พอทั้งวง
ไปเป็นหมู่
ไปทั้งวง
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยคือว่า you know I cut already oh it's alright you want to try แล้วก็บอกว่า
ค่ะ คือ
you know everybody try
ใช่ไหมคะเราก็ต้องให้เขารู้จักเอ่อ
Every ซึ่งจริงๆแล้วในสมัยที่มัมก็คงแบบเห็นเราเป็นแบบเด็กนะก็คงอำแหลกล้านนะไอ้ผมก็
พูดง่ายๆเขาก็ไม่กล้าตอบรับแล้วก็ไม่กล้าปฏิเสธพูดง่ายๆเขาผะอืดผะอมค่ะ ผะอืดผะอมพี่มากอันเป็นเรื่องราวที่สมัยที่เดนยังบริสุทธิ์อยู่ตอนนั้นนะคะเราก็เลยเอออยากจะลองของนะคะเห็นเขามีของก็เลยอยากจะลองนะคะ
แต่พี่มัมน่ารักมากในสมัยนั้นเนี่ยฮะคือผมกับฮาร์ทผมบอกกับพี่
ใครบอกคะ โอเคค่ะ
เราไม่ได้มีเราไม่ได้มีวง backup เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปไหนเราก็จะไปคู่กันเพราะว่าวงละครเด็กและพี่มัม
วงของมัมเป็น backup ให้เขาทั้งสอง
เออ ใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็ไปไหนก็ไปด้วยกัน
วันนี้ เพื่อนลาคอนิกส์ก็มานะ
โอ้เหรอฮะ
มีใครมาบ้าง
พี่ช้าง
พี่ช้างมา
เอ้ยมาเหรอ
พี่ช้างอยู่ตรงไหนครับยืนหน่อยโอ้ผมไม่ได้เจอพี่ช้างมายี่สิบกว่าปีพี่เลี้ยงมาเปล่าพี่เลี้ยง
โอ้
ช้างเป็นหัวหน้าวงเป็นผัวดิฉัน
พี่พี่พี่ช่วยยืนยันหน่อยฮะว่า everybody try
ไปไปหาตรงนั้นหน่อยสิ
พี่ช้าง ถ้าไม่รังเกียจขึ้นมาหน่อย
อ่ะพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงมือเบสด้วย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอยู่ไหน
โอ้
นั่งกับพี่ช้างเปล่า
อยู่กับพี่ช้าง
นี่พี่เลี้ยง
ขอเชิญค่ะผัว
มามาขอเชิญมามา
ผัวทั้ง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอดีตสามีของพี่มัมลาคอนิกครับ
นี่คือลาโคนิกส์แบนด์
พี่ช้างและพี่เลี้ยงลาคอนิกนี่ โอ้ย
โอ้
ช้างมาเอง
พี่ช้างมานะฮะ ไอ้ผัวมา
โอ้โห พี่ช้างสวัสดี How are you ว้าว
อาย อายอ่ะ backup เออวงเพื่อนๆมา
โอ้พี่ช้างนี่ไม่เปลี่ยนเลยผมสั้นแค่นั้นเอง
นี่เดี๋ยวนี้เป็นนักไตรกีฬานะ
เหรอฮะ ว้าวโอ้พี่ช้างสุดยอดโอ้
ผมจะผมจะให้ผมจะขอพี่มามิเนี่ยในสมัยนั้นถามตรงๆเลยนะฮะ
พี่เลี้ยงครับผมเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
มือเบสอ่ะมือเบส อันนี้หัวหน้าวงลาคนิสเล่นกีตาร์นะคะซึ่งสมัยก่อนนั้นได้เป็นนักร้องนำที่เป็นกระเทยคนแรก
ผมถามพี่ตรงๆเถอะแล้วถามมองพี่หลังพี่ด้วยว่าในสมัยนั้นนะฮะผมว่ามัมแล้วก็เดอะละครอีกเนี่ยผมไม่แน่ใจพี่ดังเพลงไหน พี่มีเพลงดังไหมตอนนั้นน่ะ
ไม่มี
มึงมึงถามตรงๆนี้เลยไม่
ไม่มีค่ะ
ไม่กักไม่กักเลย
ผมจำได้มีเพลงนั้นน่ะเอ่อเอ่อวันนี้พกมาตอนนั้นใช่ไหมพี่
ตอนนั้นเป็นมาอยู่ในสปอร์ตแล้ว
อ่า
อ่าเป็นวันนี้พกของพี่แอดคาราบาวดิ้นเอามาร้องใหม่
อ๋อเออจำ
ดิ้นเอามาร้องเป็นแนวเป็นแบบดิสโก้
และชุดที่มีชุดที่สองและชุดหน้าชุดที่สองมีเพลงอะไรพี่
ชุดที่สองก็มีเหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยหรือยัง
ค่ะชุดแรกขอเพลงเข้าใจ
แต่ผมว่าจริงๆแล้วเพลงที่ ที่ดังที่สุดตอนหลังจากนั้นมาเนี่ยฮะมีอยู่เพลงหนึ่งใช่ไหมพี่
ก็ อยู่กับวงไม่ดัง พอวงแตกมัมดังเลยอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นผมว่าพี่ขึ้นมาแล้วพี่เราสี่คนนั่งฟังพี่เบมร้องเพลงนี้ที่ให้เราฟังดีกว่านั่งด้วยกันเลยพี่
ไม่ต้องงงนะฮะเพลงมีอยู่ไม่ กี่เพลง
Good idea Good idea เออมาดูความสำเร็จของเพื่อนเราของเมียเราเออนะฮะ
เนี่ยเราทุกคน
หันไปดูหันไปดูจอตกใจมากทำไมกูแก่อย่างนี้
ขอบอกกัน
ฮะมันมันไม่สำเร็จนะเวลาเวลาไปคอนเสิร์ตที่ไป ที่หาดใหญ่อะไรกันปะ
เออคุณน่ะ
ทั้งห้องไปอยู่ห้องมัมหมด
โอ้
คุณเชื่อไหมบนเตียงนี่หกคนกระเด็นอ่ะห้าคนตอนนั้นมีมีนักดนตรี
เขาข่มขืน
เออ
เจ็ดคนจะจะข่มขืนมัมบนเตียงไม่ไม่มีทางก็ตกเตียงหมดเลยแรงเยอะมาก
ดิฉัน
แรงเยอะโอ้
สาวๆดิฉันเป็นกระเทยควาย แรงเยอะมาก
โอเคครับเชิญครับฟังเพลงของพี่มัมครับ
คงไม่ต้องสงสัยว่าจะร้องเพลงอะไรเพราะมีอยู่ไม่กี่เพลง ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ใน ความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้น อยู่ไกลกันตามครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยมัมก็รู้ อยากให้คุณลองมัมดู มาลองมัมดู สักครั้ง ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้น อยู่ไกล หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกันจนเต็ม อยู่ไกลกันตามครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม
เงียบ